สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ พยากรณ์ด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ลูกแก้วเทพเจ้ากรีกโรมัน และไพ่ทาโร่ชั้นสูงระบบกระแสจิต รวมไปถึงไพ่ออราเคิลทั้งสองสำรับนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของการงานการเงินความรักของคุณทั้ง 12 ราศีว่า ในเดือนมกราคมนี้จะมีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษกันนะคะท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของทีมิสขึ้นมานะคะทีมิสบ่งบอกถึงในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างเต็มไปด้วยเงื่อนไขนิดนึงนะคะ แต่ความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นต้นปีมานี้นะคะถือว่าเป็นสื่อสัญญาณที่ดีที่คุณจะได้ทำอะไรที่เป็นระเบียบแบบแผนมากยิ่งขึ้นนะคะ เน้นหนักไปเลยคนที่ทำงานประจำทำงานเกี่ยวพันกับในเรื่องของข้าราชการหรือ งานเอกสารนะคะ นักบัญชีต่างๆนานาหรือนักกฎหมายจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะนะคะ ใครที่ทำงานในแวดวงนี้ก็จะเต็มไปด้วย การงานที่ค่อนข้างชุกเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์การตัดสินใจหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็ในเรื่องของการเซ็นสัญญาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะนะคะ ปัญหางานเข้ามามีเข้ามาเหมือนกันนะคะ มีปัญหาให้คุณแบกรับค่อนข้างเยอะค่ะ มีเหตุทำให้คุณไม่ได้ดั่งใจหลายต่อหลายเรื่องนะคะ แต่ยังไงคุณก็จะสามารถฟันฝ่ามันไปได้ ขอให้คุณมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคทุกชนิดที่จะเข้ามา แล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จตรงนั้นอย่างแน่นอนนะคะ พูดถึงในเรื่องของคนที่ทำมาค้าขายกันดีกว่า คนที่ทำมาค้าขายอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจกับผู้ใหญ่เพศชายผิวสองสีค่อนไปทางขาวนิดนึง รูปร่างอวบๆสันทัดนิดนึงนะคะ อันนี้จะมีเรื่องในเรื่องของการ ลำบากใจหรือทำอะไรที่ค่อนข้างจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ จะเข้าไป วุ่นวายกับผู้หลักผู้ใหญ่ และทำให้คุณเนี่ยนะคะ เหมือนกับไม่ค่อยมีความ สบายใจหรือสะดวกใจในเรื่องของการทำงานมากนัก อาจจะติดขัดนิดนึงนะคะ กับเงื่อนไขหรือข้อบังคับของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคนลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ ให้คิดซะว่ามันมาตามดวงค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปนะคะ พยายามทำใจให้เย็นไว้ก่อนนะคะ การติดต่อการประสานงานอะไรก็จะราบรื่นลงตัวไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับการเงินนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ไพ่บอกว่ามีการวิ่งเต้นติดต่อในเรื่องของเงินทองเกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกว่า เจ้านายเก่าๆลูกน้องเก่าหรือจะเป็นลูกค้าเก่าๆนั่นแหละค่ะก็จะให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดี ถ้าคิดจะไปขอ กู้ยืมเงินหรือขอเครดิตสินเชื่อก็อย่าลืมนะคะ ให้ไปหาคนที่คุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ คุณก็จะได้รับการตอบรับที่ดีกลับมาในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ ในเกณฑ์การใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันคาดคิดเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะโรคที่มันเคยเป็นแล้วเป็นอีกไม่หายสักทีก็จะกลับมาสร้างความรำคาญใจให้กับคุณทำให้คุณจะต้องเสียเงินเสียทองให้กับผู้ใหญ่ในบ้านนะคะแล้วก็มองไปถึงในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะซ่อมแซมหรือการต่อเติมบ้านนะคะที่อยู่อาศัยของคุณก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นด้วยคุณอาจจะต้องมีเรื่องเสียเงินเสียทองกับเรื่องนี้ด้วยอีกเช่นกันนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีตุลแล้วนะคะเขาบอกว่าให้ระวังนิดนึงค่ะอาจจะมีปัญหากันนะคะไพ่ The Death เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการมีปัญหาเกิดขึ้นจากอารมณ์นะคะและจากความรุนแรงนะคะมีเกณฑ์การใช้กำลังกันเกิดขึ้นด้วยไม่ดีเลยนะคะใครที่เป็นครอบเป็นครัวกันอยู่แล้วเนี่ยควรจะพูดจากันอย่างดีๆนะคะอย่าพยายามใช้กำลังหรือใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงกันนะจะเกิดปัญหาเข้าได้นะคะความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมีนะคะแล้วก็สำหรับคนโสดนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์พบรักแบบปุบปับแบบไม่ทันคาดคิดจากการเดินทางแต่รักนั้นเนี่ยจะคงอยู่ได้ยืนยาวนานหรือไม่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเป็นสำคัญค่ะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยจะเป็นรักที่แบบเกิดขึ้นเร็วแล้วก็มาไวไปไวมากกว่านะคะก็ไม่ค่อยที่จะยั่งยืนถาวรมากนักเท่าไหร่ก็ให้ดูๆไปค่ะสำหรับคนโสดนะคะ keyword สำหรับเดือนนี้นะคะ Planetary Cycle นะคะอย่ายึดตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ให้มองคนรอบข้างอย่านึกถึงแต่ตัวเองและเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะให้ทุกคนมาอยู่รายล้อมรอบตัวคุณคนเดียวนะคะการเชื่อมั่นมากในตัวเองมากเกินไปเนี่ยนะคะไม่ได้ส่งผลดีนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรควรที่จะอรุ่มอร่วยและมองคนรอบข้างไว้ก่อนนะคะแล้วคุณก็จะทำให้มีมิตรภาพและมีบริวารที่ดีล้อมรอบคุณไม่ไปไหนนะคะอย่าทำตัวเป็นคนที่เหวี่ยงวีนเก่งนะคะถึงแม้ว่าคนอื่นเขาอยู่รอบข้างคุณจริงๆแต่เขาจะไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะอย่าลืมนะคะ keyword สำหรับเดือนนี้ก็คืออย่ายึดมั่นถือมั่นในตนเองมากจนเกินไปค่ะ